บทเพลงหนึ่งที่ยังซึ้งใจคอเพลงตลอดกาลเพลงนั้นก็คือรักพี่ที่ใจขับร้องโดยนิตยาเปิดปัญญา
รักพี่รักพี่ที่ใจ ให้เห็นประจักษ์ว่ารักพี่ทุกสิ่งทุกอย่างที่มีพลีให้พี่แม้ตัวจะตาย
แม้จะได้ชื่อว่าเป็นนักร้องที่แฟนเพลงรู้จักและมีเพลงดังการันตีแต่วันหนึ่งนักร้องท่านนี้กลับตัดสินใจหันหลังให้วงการเพลงอย่างเด็ดขาดถาวรท่ามกลางความงุนงงสงสัยของแฟนๆและคนในวงการในยามนั้นโดยที่เธอได้เก็บงำเหตุผลที่แท้จริงไว้นานปีจนกระทั่งเวลาล่วงเลยผ่านในที่สุดก็ได้เปิดใจกับสื่อแบบไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนนิตยาเปิดปัญญามีชื่อจริงว่าชวีเปิดปัญญาเกิดที่บางมดเขตจอมทองกรุงเทพมหานครเมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด เป็นลูกคนสุดท้องในบรรดาพี่น้องสามคนซึ่งเป็นผู้หญิงทั้งหมดหลังจากจบการศึกษาชวีเปิดปัญญาประกอบอาชีพเป็นพนักงานบริษัทถ้วยทองโอสถโดยรับหน้าที่ห่อยาหม่องแต่ด้วยใจที่เธอมุ่งมั่นอยากเป็นนักร้องอาชีพให้ได้เธอจึงตระเวนประกวดร้องเพลงแทบทุกเวทีอย่างโชคโชนและชนะเลิศมาทุกเวทีเช่นเวทีแถวแถวตลาดพลูย่านฝั่งธนเป็นต้นเพลงเอกที่เธอใช้ร้องประกวดและคว้ารางวัลมาโดยตลอดก็คือเพลงน้ำตาในสายฝนของผ่องศรีวรนุชซึ่งต้นฉบับจริงคือสุวารีเอี่ยมไอวันหนึ่งที่วัดเวรุราชินมีงานประกวดร้องเพลงจัดโดยครูจำรัดวิภาตวัฒน์เวทีนี้เธอก็ไม่พลาดและก็คว้ารางวัลชนะเลิศเช่นเคยแต่ที่ต่างออกไปก็คือเวทีนี้ทำให้เธอได้เข้าไปเป็นนักร้องในวงชุมนุมศิลปินของครูจำรัดอยู่กับวงหลายปีพอสมควรเธอก็ได้บันทึกเสียงเพลงแรกในชีวิตคือเพลงรักพี่ที่ใจแต่งโดยนิยมมารยาทนิตยาเปิดปัญญาเล่าย้อนหลังถึงจุดนี้ว่าฉันได้ไปอัดเสียงที่ห้องอัดติดกับคลองบางกอกน้อยสมัยนั้นเวลาอัดเพลงอยู่ถ้ามีเรือหางยาววิ่งมาเมื่อไหร่ก็ต้องอัดใหม่ทั้งหมดเพราะเสียงเรือมันแทรกเข้าไปในเพลงเพลงนี้เป็นเพลงแรกเลยอัดไว้ตั้งสี่ปีแน่กว่าจะดังพอดีไฉนกลิ่นขาวนักจัดรายการปชสเจ็ดใต้สะพานพุทธแกงัดเอาเพลงนี้ขึ้นมาเปิดแล้วก็เปิดทุกวันเพลงนี้ดังเพราะแกแท้ๆเลยเรียกว่าเพลงแรกในชีวิตของเธอก็เปรี้ยงปร้างเลยแม้จะต้องรอนานหน่อยแต่ก็คุ้มค่าอย่างไรก็ตามแม้เพลงรักพี่ที่ใจกลายเป็นเพลงดังสร้างชื่อขึ้นมาแต่ชีวิตของนิตยาเปิดปัญญาก็ไม่ได้เปลี่ยนไปจากเดิมมากมายนักเธอเล่าว่าเราไม่ได้ตื่นเต้นไม่เคยทำตัวว่าโด่งดังอะไรคิดว่าเราร้องไม่ดีคงแค่พอมีคนรู้จักแต่พอเพลงดังงานก็พอมีช่วงเสาร์อาทิตย์เพราะเวลาที่ครูจำรัดไปจัดประกวดร้องเพลงที่ไหนก็จะถ่ายทอดสดมาที่วิทยุยานเกราะเป็นสถานีเดียวที่ทำแบบนั้น ด้านชีวิตครอบครัวในขณะที่อยู่กับวงชุมนุมศิลปินนิตยาเปิดปัญญาก็ได้พบรักกับนักร้องหนุ่มในวงคือสุริยาแสวงธรรมเจ้าของเสียงร้องในเพลงรักเธอเท่าช้างและได้แต่งงานอยู่กินฉันสามีภรรยามีบุตรด้วยกันสามคนหลังจากออกจากวงชุมนุมศิลปินต่อมาก็ไปอยู่กับวงนิยมมารยาทพอเพลินพรมแดนตั้งวงดนตรีก็ไปอยู่กับเพลินพรมแดนโดยนิตยาเปิดปัญญาใช้ชื่อนักร้องว่าเพชรรัตน์พิษณุโลกได้อัดเพลงตอนที่อยู่กับวงเพลินพรมแดนสิบเพลงเช่นเพลงคนใจดำคอยพี่สงสารน้องบ้างในยามที่จากเป็นต้นจากนั้นสุริยาแสวงธรรมและนิตยาเปิดปัญญาก็ย้ายไปอยู่หลายวงเช่นวงกอแก้วประเสริฐวงดุริยทิพย์วงเทียนชัยสัญญาประเสริฐและวงเพชรโพธารามเป็นต้นเรียกว่าเดินสายร้องเพลงจนปรุโปร่งไปแทบทุกที่ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ สุริยาแสวงธรรมพานิตยาเปิดปัญญาไปร่วมวงกับขวัญชัยเพชรร้อยเอ็ดในสังกัดของครูมนเมืองเหนือนิตยาได้ร้องเพลงแก้กับขวัญชัยเพชรร้อยเอ็ดสองเพลงคือเพลงจดหมายไม่เป็นหมันแก้กับเพลงจดหมายเป็นหมันเพลงไกลน้องแก้กับเพลงไกลบ้านแต่พอแผ่นเสียงออกมาก็ทำเอานักร้องสาวถึงกับสะอึกด้วยความงงงันและไม่พอใจเพราะเพลงที่เธอร้องทั้งสองเพลงนั้นปรากฏชื่อนักร้องว่าขวัญอ่อนตลาดสดโดยมนเมืองเหนือนักปั้นคนดังเจ้าของตราแผ่นเสียงได้เปลี่ยนชื่อให้เธอโดยไม่ได้ถามความสมัครใจหรือแจ้งให้ทราบก่อนสำหรับเธอแล้วชื่อนี้ช่างไม่ถูกใจและไม่เข้ากับเธอเหลือเกินเธอจึงเลือกที่จะยุติชีวิตนักร้องแต่เพียงเท่านั้นหลายปีต่อมาเธอจึงเผยปริศนาย้อนหลังถึงเหตุผลลึกๆในครั้งนั้นกับสื่อว่าฉันปฏิญาณไว้ว่าจะไม่เข้ามาในวงการอีกเพราะฉันไม่ชอบชื่อนี้เขาไม่มาบอกว่าเปลี่ยนอีกอย่างเราเบื่อจริงๆมันอิ่มตัวไม่อยากเดินทางเมื่อก่อนเราไม่มีกินเราเลยทำก็เลยเลิกดีกว่าไม่ติดต่อใครเลยเพื่อในวงการก็ไม่มีใครติดต่อมาไม่ได้น้อยใจอะไรใครมาชวนก็จะไม่กลับไปที่มาร้องเพลงเพราะใจเรารักในการร้องเพลงแต่ก็ไม่ได้ตั้งความหวังไว้ว่าจะต้องโด่งดังหลังจากนิตยาเปิดปัญญาห่างหายจากวงการไปเพลงรักพี่ที่ใจก็ดูเหมือนจะค่อยๆถูกกลืนหายไปจนกระทั่งรายการวิทยุรายการหนึ่งได้นำเพลงนี้มาเปิดเป็นเพลงนำเข้ารายการจึงทำให้หลายคนคิดถึงเธอผู้สื่อข่าวจึงได้ไปสัมภาษณ์เธอและเป็นที่มาของการเปิดเบื้องลึกเหตุที่เธอลาขาดจากวงการแบบไม่หวนกลับในห้วงยามสูงวัยนิตยาเปิดปัญญาป่วยเป็นโรคเส้นเอ็นที่คอและอักเสบเนื่องจากถูกกระแทกขณะที่โดยสารรถเมล์สาย หกสิบหก ด้านสุริยาแสวงธรรมผู้เป็นสามีได้ป่วยเป็นโรคหัวใจความดันโลหิตสูงและเกิดหัวใจวายเฉียบพลันเสียชีวิตในคืนวันที่ สิบแปด กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด จากไปในขณะอายุ สี่สิบห้า ปีส่งผลให้นิตยาเปิดปัญญาต้องรับภาระเลี้ยงลูกสามคนแต่เพียงลำพังปัจจุบันเธออาศัยอยู่กับลูกๆหลานๆที่หมู่บ้านประชาสงเคราะห์นี่คืออีกหนึ่งตำนานลูกทุ่งนิตยาเปิดปัญญา
รักพี่รักพี่พี่จ๋า ยให้เห็นประจักษ์ว่ารักพี่ทุกสิ่งทุกอย่างพี่มีพลีให้พี่แม้ตัวจะตาย
ขอขอบคุณข้อมูลอ้างอิงจากอาจารย์สัมพันธ์พัทลุงและหนังสือพิมพ์คมชัดลึกขอบคุณมากครับ